สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้พามาเที่ยวค่ะ มาตลาดนัดต้นไม้ดอกไม้นะคะ ร้านขายดอกไม้ที่นาบาน่านอซาโต้นะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ รอบๆ อันนั้นเป็นสวนแบบซื้อบัตรเข้าชมนะคะ มีทั้งดอกไม้หลากหลายอย่างเข้าไปในนั้นนะคะ นี่ค่ะลานจอดรถนะคะ ไปค่ะ ใหญ่โตมโหฬารนะคะ ขึ้นชื่อนะคะ นี่ค่ะ ฮานาอิจิบะ ตลาดนัดดอกไม้นะคะ ลานจอดรถเยอะมากค่ะ มาแบบส่วนตัวมาแบบเป็นรถบัสได้เลยนะคะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ เนี่ยค่ะ มาบ่อยค่ะ มาทุกปีแหละ นาบาน่าซาโตะ เมื่อกี้หนูจอดรถไว้ตรงนู้นนะคะ เสาร์อาทิตย์คนเยอะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอารถดีกว่า เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอให้ดูก่อน นะภาษาอังกฤษที่เขียนอยู่ตรงนั้นล่ะนั่นฮานาอิจิบะนะคะ ทิวลิปค่ะ เพียบเลยนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปข้างในเดินสุด เลยนะ ตรงนี้ก็จ่ายตังค์นะคะ วันนี้มาดูกุหลาบนะคะ มาดูกุหลาบทิวลิปค่ะ ทิวลิป ขายเป็นกระถางนะคะ กระถางละอ๋อ100 กว่าบาทค่ะเนี่ยค่ะ ดอกไม้เยอะมากค่ะ ไม่แพงหรอกนะคะ ถ้าเราซื้อก็มาแถวนี้นะคะ ถ้ามันใกล้นะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ จากบ้านมา มาการเร็ตค่ะ ชั่วโมงหน่อยๆจากบ้าน ที่เป็นหัวหัวนะคะ ที่นี่มันเป็นแบบครบวงจรเลยนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะ แล้วก็ไม่แพงมาก ดูสิคะ เนี่ย ต้น20 กว่าบาทค่ะ วันนี้อากาศแบบร้อนอ่ะ ใช้คำว่าร้อนเลยนะคะ20 กว่าองศาค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามานะคะ ก็มิเอะมิยาเก้นนะคะ อยู่ใกล้ๆกับนาโกย่านี่แหละค่ะ ตรงนู้นกุหลาบนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกุหลาบกัน ไปดูกุหลาบค่ะ กระถางก็มีนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ มียา มีปุ๋ย กระถางเล็ก อันนี้คือกุหลาบนะคะ นี่ ต้นประมาณ200ค่ะ กระถางเล็กนะคะ อันนี้200 300นะคะ ดินสำหรับปลูกกุหลาบ อยู่แถวนี้นะคะ นี่มาแล้ว เคเซนโรสค่ะ โอ้ยของเขายาวเป็นคืบกว่าเลยอะ เคเซนโรสนะคะเนี่ย 3,278ประมาณ900กว่าบาทได้ ต้นนี้ไม่ถึงพันนะคะ เคเซนโรสนะคะ เนี่ยของเขาก็เป็นโรคเป็นภัยเหมือนกัน ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่าซื้อนะคะ ถ้าต้นแบบนี้ ใบมันเหี่ยว ใบมันกรอบ กิ่งมันแดงๆเนี่ยไม่สบาย อันนี้ไม่สบาย อันนี้ไม่แนะนำให้ไม่ต้องซื้อนะคะ นี่กิ่งไม่ไหม้เป็นน้ำตาลแบบนี้ ใบก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ต้อง หาดูแบบเนี่ยค่ะ ถ้าอย่างนี้ซื้อโอเค แบบนี้ อันนี้มาแล้วค่ะเนี่ย เดวิสออสตินนะคะ สีเขียวๆเนี่ย อันนี้ปุ๋ยน้ำค่ะ ปุ๋ยน้ำไม่แพงค่ะเนี่ย 8แฮกกว่าเอง100กว่าบาท เสียงเหมือนคนไทยเลย เสียงเหมือนคนไทยคุยกัน รู้สึกมองดูแล้วผู้คนก็ไม่ค่อยปิดปากกันเท่าไหร่นะคะ ปิดครึ่งนึงไม่ปิดครึ่งนึงนั่นแหละค่ะ นี่กุหลาบค่ะ เดวิสนะคะ ดูซิราคาเท่าไหร่ เดวิสออสติน สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่กิ่งก้านสาขายาวแล้วนะคะ จะกิ่งงามๆค่ะ นี่ ต้น1 เมตรทรงพุ่ม เมตรกว่า ราคา1,000 กว่าบาทค่ะ ประมาณ1,100นะคะ ต้นละ1,100ถือว่าถูกนะคะ ร้านนี้ถือว่าถูกมาก ต้นนี้สวยเลยอ่ะ กิ่งก้านดียาวเลยค่ะ คืบกว่าๆเลยอ่ะ เนี่ย งามเลยค่ะ ถ้าซื้อก็แนะนำให้ซื้อต้นแบบนี้นะคะ แข็งแรงดีดมากเลย1 เมตร โอ้อันนี้4 เมตรเลยอ่ะ เนี่ยเขียนไว้ว่าความยาวความใหญ่ของต้นจะประมาณ4 เมตร ก็คงเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ อันนี้เมตรกว่าเมตรห้า อันนี้ก็เมตรห้า ดูเขาจะเขียนไว้นะคะ เนี่ย ร้อนสงสัยต้องถอดเสื้อแล้วค่ะ ถือว่าไม่แพงนะคะร้านนี้ อันนี้โรซ่าค่ะ โรซ่า ราคาเท่ากันนะคะ 4,378 เยนโรซ่า อันนี้ข้างหลังเดบาลุนะคะ เดบาลุ กุหลาบเมืองฝรั่งเศสค่ะ เดบาลุ นี่ค่ะ เดบาลุนะคะ เดี๋ยวไปหาโรซ่าสิ เผื่อมีไมโรส เนี่ยโรซ่า โรซ่านะคะ เนี่ยกระถางสีดำเนี่ยค่ะโรซ่า โรซ่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ดอกโบตันนะคะน่าซื้อมากเลยอ่ะ 2,200 เยนถูกนะคะเนี่ย 400 ประมาณ500ค่ะ ต้นประมาณ500นะคะ ดู งามมาก โบตันอะ สวยอ่ะ น่าซื้อนะคะ เนี่ยดู โอ้โห ซื้อไปเราไม่ต้องเปลี่ยนดินนะคะเนี่ยเขาเปลี่ยนมาแล้วเราตั้งแบบนี้เลยอ่ะ ปีหน้าค่อยเปลี่ยนดินได้นะคะ เนี่ย แข็งแรงมาก งามมาก ถูกกว่ากุหลาบอีก ดีดมากอ่ะ ดู น่าซื้อนะคะเนี่ย โบตันค่ะ ต้นเล็กลงมาหน่อยก็ถูก งามจริงๆอ่ะ ยอดอ่อนหน้าไปจิ้มน้ำพริก โบตันนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่เยอะ ต้นหนึ่งประมาณ100 บาทเอง โหอยากถอดเสื้อมากเลยตอนนี้ <laughs> ร้อน เนี่ยโบตัน โอ้ราคาเท่ากันเลยทำไมต้นใหญ่ต้นสูงขนาดนี้ นี่ 2,200 เยนเอง ซื้อดีไหมเนี่ย เห็นแบบนี้แล้วอยากซื้อ เนี่ยดอกแล้วอ่ะ เนี่ย น่าซื้อ ไม่แพงนะคะ 2,200 เยนเนี่ย ใหญ่ด้วย ถูกมากอ่ะ ถอดแมสแล้วนะคะ ตอนนี้หนูร้อนอ่ะ กุหลาบนะคะ อันนี้อ้อมกลับมานะ อันนี้ลักษณะแบบนี้แนะนำให้ไม่ซื้อนะคะ เนี่ยเห็นไหม กิ่งน้ำตาลดำๆเนี่ย ใบ จะตายเนี่ย ราคาก็แพงเหมือนกันละค่ะ แต่ว่าแบบนี้ไม่น่าจะรอดนะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้ไม่น่ารอด ก็ไม่แนะนำให้ซื้อ กุหลาบมีประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยแค่นี้แหละ กุหลาบ อันนี้เอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมให้ทั่วก่อนแล้วค่อยมาเลือกซื้อค่ะ เลือกก็ต้องใช้เวลาหน่อย เคเซนโรส คริสเตียนอาน่า งั้นเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันนะคะ ข้างในนู่นค่ะ
本日は花市場にお越しくださいまして、誠にありがとうございます。
ต้น
お客様にタイムサービスのご案内を申し上げます。本日3時より
50-60 บาทนะคะเยอะแยะ
柱番号 A から B 通路、C から E 通路にまして
คนก็เยอะดอกไม้ก็เยอะ
タイムサービスを行います。
อันนี้ไฮเนเยียนนะคะ
大変お買い得の商品が
ต้นประมาณ 300
さらにお値打ちになります。皆様、3時からございますタイムサービスをぜひご利用くださいませ。
กุหลาบเล็กก็มีค่ะ เดี๋ยวแวะก่อนนะ นี่กุหลาบเล็ก เราจะทำเป็นล็อกเป็นล็อกให้เราแวะแล้วเข้ามาได้นะคะ ที่ใส่หมวกยืนอยู่เนี่ยสามีค่ะ <laughs> สามีนะคะ なんかあった？車欲しいな。車。บอกฉันอยากได้รถ มาการเร็ตอีป้ายเนี่ย โอ้มาการเร็ตเยอะมากค่ะ มาการเร็ต เนี่ยเยอะจริงๆเลย กระถางใหญ่มันแพงนะคะ ถ้าจะซื้อก็ซื้อต้นเล็กไปปลูกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ กระถางเล็กเยอะมากเนี่ย มาการเร็ตนะคะ อ๋อ โคเรมาจิสึนะคะ ไม่แพงค่ะอันเนี้ย ปลูกกับสวนกุหลาบคู่กันนี่จะงามมากนะคะ อันนี้มาเป็นของกินแล้วนะคะ บลูเบอรี่ค่ะ บลูเบอรี่ โอ้ น่ารักมากเลย ซากุระ ซากุระ ต้นส้ม ข้างหลังนู้นจะเป็นกระถางนะคะ เป็นกระถางเป็นซุ้มของตกแต่งสวนนะคะ ยาก็มีค่ะ นี่ค่ะ ของตกแต่งสวนกระถางบลูเบอรี่เยอะเลย ชิดาเรซากุระดอกลายน่ารักมากเลยอ่ะ คนเยอะจริงๆเลยค่ะวันนี้ ถ้ามาอยู่เนี่ยหนูอยู่ได้เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ กว่าจะถ่ายรูป กว่าจะถ่ายวิดีโอ กว่าจะเดินดู กว่าจะเลือกซื้อ ใช้เวลานานมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกกุหลาบก่อนนะคะ พาชมประมาณนี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวจะไปอีกหนึ่งร้านนะคะ ถ้ามีเวลา ไหนๆก็มาแล้วมันทางเดียวกันค่ะ จากนี่ไปประมาณ10นาทีนะคะ ก็จะมีอีกร้านหนึ่งใหญ่โตกันแบบนี้ละค่ะ เหมือนกับร้านนี้แหละ ข้างในจะเป็นช็อปนะคะ ของกินค่ะ เป็นช็อปของกิน แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวหนูไปเลือกกุหลาบก่อน แล้วค่อยมาดูกันว่าจะได้กี่ต้น บ๊ายบาย